กูได้ยินหยังแบบ7,000นะบักสันตีน ฮะ
โอ้ยไปตีแห้งส่งผมตก
โอ้ขนาดแท็กซี่มึงยังจีบเมียมานะมึงยังจีบหาบักสันตีน
โอ้ยก็หยอกเขาเล่นไปทั้งสั้นละ
พี่หม่ำเมียน้อยเหรอ
เมียหลวง
ไปกินข้าวต้มเปล่า
กูแดกข้าวเหนียวจ้ะ ขอเป็นโสดมานานแล้วขอเชิญนี่นะครับยังเป็นโสดด้วยขอเชิญ
ไปถูกเนื้อต้องตัวเขาไอ้ห่าเขายังไม่แต่งงาน
เมื่อกี้นี่ผมพูดผิดว่าส้นตีนอะไรผมขอโทษนะ ส้นเท้าอย่าไปคิดซะคิดว่ามันเป็นหมอนทองเห็นไหมล่ะ ฮะ เลิกงานกี่โมงครับ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มบ้านซอยเปลี่ยวไหมครับ
ไม่เปลี่ยว
ไม่เปลี่ยว หน้าซอยมีพวกดมแลกดมทินเนอร์ไหม เดี๋ยว
มีมั่งป่าปลาย
ปีปลายอ่ะงั้นก็พี่ไปส่งเอาไหมล่ะ หมาหยอกไก่ เลิกงาน2 ทุ่มก่อนจะอาบน้ำเสร็จออกจากบ้านไปกินข้าวต้มไหม ไปไหม ขำอะไรจ๊ะ
ขำหน้าพี่
ขำหน้ากูเลยครับ ขอบคุณมากจ้ะทำไมขำหน้าพี่เลยหน้าพี่เป็นตลกเลยจ้ะ
หน้าพี่หล่อ
โอ้ โอ้เงินเดือนเงินเดือน10,000เดี๋ยววันนี้พี่เอาไปก่อน 8,000นะจ๊ะนี่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเต้เต้เอาตังค์มาหน่อยดิเอาตังค์มา 7,000 ก่อน 7,000 ก่อน นี่เดี๋ยวเกิดว่าเดี๋ยวคืนนี้เลิก2 ทุ่มเดี๋ยวพี่ไปยืนรอรับเลยนะจ๊ะ โอ้เคยเห็นหน้าที่ไหนอยู่
ไอ้สัมภาษณ์ต่อเนี่ย
โอ้หลบไปบ่หลบไป กูได้ยินหยังแบบ7,000นะบักสันตีน ฮะ
โอ้ยไปตีแห้งส่งผมตก
โอ้ขนาดแท็กซี่มึงยังจีบเมียมานะมึงยังจีบหาบักสันตีน
โอ้ยก็หยอกเขาเล่นไปทั้งสั้นละ
โอ้หยอกเล่นกูเห็นหยอกเตะเตะเอาเงินมา7,000ฮะ
อุ้ยก็เล่นเป็นมุกนะมันเป็นมุกไหม
โอ้เล่นมุกไหมมุกไหมผู้ใดออกมุกฮะ
พี่เทพออกมุกนะ
อ่ะ โอ้ หัวเผลอมาเล่นตลกตลกให้ผู้หญิงขึ้นมาจงมาจีบ
อ้าวกูจะไปห้ามมันได้หรือกระเจียวของมันนี่เอ๊ะ จะไปห้ามมันได้ยังไงอ่ะ
จะเป็นหัวหน้าเด็กจะเป็นหัวหน้า
กูก็เป็นแค่นี้แหละกูคอยคุมดูแลมันเท่านั้นเองแล้วผัวมึงไม่ห้ามเองอ่ะทำไมล่ะหนีไม่อยู่ไง แล้วเที่ยวไปทะเลาะชาวบ้านก็ทั่วไปหมดทุเรศถ้าเธออย่านะตบนะ
บอกไป
ตบกู
เฮ้ยเขาหยอกกันเล่นซื่อๆเล่นตลกกัน
ไปยังบ้านซอยเปียวไปยังสิไปส่งบ่ฮะ
ถามเองท่านแหละเพื่อบ้านเขามีพงมีผี ให้สายสิญจน์เข้าไป
พี่หม่ำเมียน้อยเหรอ
โอ้มึงว่าหยังเกาะ
ฮะ อะไรนะ
เมียน้อยเหรอ
เมียหลวง โอ้เกือบซวยกู หลวงหยอกเล่นหยอกเล่นเล่นตลกนี่เอ้ยมุกใหม่
สงสัยไปบอกเขาสิมีหลายคนนะนี่บักขี่คานกะร่อนมึงอ่ะ
คนเดียวคนเดียว
ไม่ต้องมองไม่ต้องว่าเอาหน้าคือสุด
พี่หม่ำไปกินข้าวต้มเปล่า
อะไรนะ
ข้าวต้ม
กูแดกข้าวเหนียวจ้า ไปคนเล่าเมื่อกี้ก็ต้มในจังได้ เฮ้ยข้าวเหนียวกับลาบเว้ยนี่เป็นไง
เออรอดตัวไปมึงเก่งไป จับบ่ได้มึงจับบ่ได้อะไรบ่ท่านมึง
พี่หม่ำแล้วเงินเดือน7,000น่ะ
ก็ทำงานอยู่ว่าหาเองสิ มาวุ่นวายอะไรกับผมเอาอะไรกับผมผมตลกผมไร้สาระผมปัญญาอ่อน
เออมึงเก่งไปมึงเก่งไปมึงเก่งไปพี่ค่ะ
น้องเคยร้องเพ
ไอ้มด
ลงอะไร
ให้รู้เรื่องมั่งหน่อยฮะเอ้ย
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนี่ร้องได้ไหม
เขาเล่นตลกอะไรกันอย่าให้มันรู้เรื่องมาให้รู้เรื่องมั่งนะ
อ๋อ และมนต์รักดอกคำใต้
กูเป็นคนไม่อยากพูดหรอก
ฮะ
ร้องไม่ได้เลย
ไปยัง ยิบ
กูเป็น
เพลงรัก
ไม่ไหมยัง
คนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วกูเป็นคนไม่พูด
ร้องได้ไหม
ถามไงกูก็ไม่พูด
ร้องไม่ได้
ฮะมึงยิบไม่ไหมยังเสียงว่ามึงยิบไม่ไหมยัง
กูว่ากูไม่พูด
งั้นเอาหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือแล้วกัน
มาพูด เสือกดีแค่หัวเถือก
ว่าใครเนี่ยว่าใครว่าไอ้หม่ำถามเมียว่าใครเนี่ย ว่าใครฮะ
ว่าพี่เทพไปแล้ว
มันว่ามึงอ่ะ ดีที่ว่ากูเป็นคนไม่พูด ถ้ากูเป็นคนพูดแล้วมึงรู้เรื่องแล้วว่ากูจะพูดอะไร ดีกูไม่พูด
จะให้น้องเขาร้องเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือคู่กับพี่สักเพลงหนึ่งร้องได้ไหมจ๊ะ
ตลกอยู่ทุกมือมานั่งนี่นั่งเบิ้งอยู่นี่มึงก็ยังบ่ฮู้ว่าสนก็บ่เคยสนใจกูเลย
ร้องไม่ได้
เล่นตลกกันแล้วเป็นยังฮะ
ร้องไม่ได้ โอเคฮะเขาร้องไม่ได้ฮะหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ร้องได้ไหมจ๊ะ
ไม่บอก
ฮะ เดี๋ยวหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือน้องร้องได้ไหม
มานั่งอยู่ลูกกับมานั่งมึงก็ไม่เฮ็ดสนตีนจังซี่
ร้องไม่ได้ โอเคฮะหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องไม่ได้
มันก็ฮู้อยู่ว่ากูบ่มักนิดๆหน่อยๆกูก็ว่าเอากูบ่มักอ่ะฮะ บ่ต้องเล่นเลยให้ผู้อื่นเล่นไปเลยบ่ต้องเล่นเลย เอ้าบ่หาแดกก็บ่ต้องหาแดกกับขี้ขา ห่วย
เบาๆหน่อยให้กูจะร้องเพลง บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื
แต่กูไม่ต้องไปเอาลูกมาไงไม่ต้องเอา
่
ไม่ต้องถามมึงไปกูไม่ต้องเอา
อ
น้องก็ทำนาเกลือ
ลูกมาเกี่ยว ไม่ต้องเลย บอกกูมาเอาบักขี้ขา
ขายเกลือ แล้วซื้อข้าวกิน
บ่ต้องบ่ต้องพอจีบ่
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
ลงไปแม่จัดการเอง
ลูกเต้าวุ่นไปหมดแล้ว
จานหมานี่ฮะ
์
ตัวเจ้าของมาเล่นตลกกูหูจัก
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาค
ไอ้มดนี่กูนับ 1 ถึง 3นะ
นับแล้วนะ
ร
กูจะนับแล้วนะ
นับเลยนับ
ที่มาเจอคน
ถึง 3นะ
งามสามงามมาที่ดาวคะน
อ๋อ นับแม่
1
อง
ไปยัง
2
นับว่าเป็นบุญของ
ไปยัง
3
น้อง
สามแล้วไปยังคะเนี่ย
มาพบ
ก็กูบอกกันกูจะนับถึง 3ไง
ทักน้องก่อน
นับไปแล้วไง
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาค
ออกไปทำไมไม่ต้องไปใกล้เขาเลยออกมา
ร
ที่พี่เว้าวอนพูดมากลัวไม่จริง
อีคานี่ มึงมาหูโตมึงจะบอกฮะ ฮะกูมามักเด้
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มหน้าเข่าบ่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้ามัมไไปขอหมดจริงๆ
หนุ่มหน้าเขารับรองไม่ทอดทิ้ง
ลองชิมมึงจะรู้จักทำมึงขาดโหลดลองชิมเบิ้ง ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
โอ้โห เอาละเอาละ ต่อไปผมจะไม่กินข้าวเหนียวอีกแล้วล่ะครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ